ประชาชนเป็นใหญ่ เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขานรับนโยบายรัฐบาล ขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จับมือเครือข่ายลงพื้นที่จัดทำสมุดพกครอบครัว นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล และประเมินสภาพปัญหาครัวเรือน บูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตรายครัวเรือน พร้อมทั้งมอบสิ่งของที่จำเป็นเร่งด่วน โดยหวังว่าการทำงานอย่างเต็มความสามารถของบุคลากรกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โดยสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งสันมหาพน จะช่วยให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางเข้าถึงสิทธิ์และสวัสดิการ ขจัดปัญหาความยากจน พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
วันนี้ยายดีใจ๋มากเลย ดีใจ๋เจ้า และภูมิใจ๋ ดีใจ๋มากๆ เลย